สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับกันต่อถึงเรื่องราวของการดื่มน้ำมะพร้าวนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่าการดื่มน้ำมะพร้าวที่ถูกต้องเนี่ยควรจะดื่มแบบไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมทำคลิปนั้นผมก็ได้ทดลองนะครับดื่มน้ำมะพร้าวนะครับเป็นเวลาเป็นเวลานะครับ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับวันละ สี่ถึงห้า ลูกนะครับ ซึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ค่อนข้างที่จะอืม น่าคิดทีเดียวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมยังไม่ได้ดื่มน้ำมะพร้าว เป็นจริงเป็นจังเป็นการทดลองเนี่ยนะครับ ต้องขออภัยด้วย ผมจะลุกขึ้นมาปัสสาวะนะครับ ประมาณตีสองตีสามทุกคืนนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่หลังจากที่ดื่มน้ำมะพร้าวไปแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้น้องชายของผมเนี่ยมันตื่นขึ้นมาด้วยนะครับ ทั้งๆที่นะครับ ผมไม่มีสิ่งเร้าอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงเป็นสื่ออะไรก็ตามตีสองตีสามจะเอาอะไรมากระตุ้นอารมณ์ใช่ไหมครับลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะครับ แต่น้องชายของผมมันตื่นขึ้นมาด้วย เอ๊ะมันก็น่าคิดนะครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนตัวนะครับ ผมเชื่อว่าน้ำมะพร้าวมีส่วน นะครับ ช่วยตรงนั้น เพราะว่าผมผมก็น้ำมะพร้าวเพื่อนๆคิดดูดิน้ำไปอยู่บนต้นไม้สูงๆแล้วมันมันน่ามันก็ต้องมีอะไรที่ต่างจากน้ำ น้ำปกติอยู่แล้วนะครับ นะฮะซึ่งถึง เราไม่ดื่มเพื่อจุดประสงค์นั้นนะครับ น้ำมะพร้าวก็มีประโยชน์มากมายอยู่แล้วอย่างที่นักวิจัยท่านบอกนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อจุดประสงค์อื่น ก็เป็นประโยชน์นะครับ แต่ถ้าจะดื่มเพื่อจุดประสงค์นี้เพื่อนๆลองเข้าไปดูที่คุณลุงคุณป้าให้สัมภาษณ์นะครับ วันละสี่ถึงหกเออห้าถึงหกลูกนะครับ อ่าห้าถึงหกลูกเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อดื่มเนี่ยเป็นเงินวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้ แล้วแต่ความคิดของเพื่อนๆนะครับ ก็หลังจากที่ผมดื่มน้ำมะพร้าวมาแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าโอเค นะครับ มันใช้ได้ทีเดียว แต่ณวันนี้ผมยังมีความปกติทางด้านร่างกายอยู่นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับจำเป็นก็คงจะต้องดื่มนะครับ เพราะว่าเจอมากับตัวนะครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเมจินะครับ มีดีมาบอก